ลูกเอ๋ย ในยุคนี้ ชีวิตของใครหลายคนเต็มไปด้วยความเร่งรีบ ตื่นมาก็รีบ ทำงานก็รีบ กลับบ้านก็ยังรีบ แม้กระทั่งจะนั่งกินข้าว ก็ยังเร่งให้เสร็จไวๆ เราอยู่ท่ามกลางสังคมที่ยกย่องความรวดเร็ว จนบางครั้งลืมถามตัวเองว่า เรากำลังรีบไปไหน พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้มีสติย่อมไม่เร่งรีบ เพราะการเร่งร้อนคือสิ่งที่ทำให้จิตว้าวุ่น ขาดความระลึกรู้ และนำไปสู่ความผิดพลาดทั้งกาย วาจา ใจ ธรรมะจึงสอนให้เราฝึกหยุด หยุดเพื่อรู้เท่าทัน หยุดเพื่อระลึกถึงปัจจุบัน และหยุดเพื่อให้ใจได้พัก เมื่อใจไม่เร่งร้อน เราจึงจะได้เห็นความจริง เห็นความงามของชีวิตในแต่ละขณะ อย่าปล่อยให้ความเร่งรีบพาเราไกลจากใจของตนเอง จงฝึกให้ใจอยู่กับสิ่งที่ทำอย่างแท้จริง แล้วชีวิตจะไม่ใช่แค่การวิ่ง แต่เป็นการก้าวไปอย่างมีความหมาย